โอ้โห
<laughs>
นี่กำลังเริ่ม
เหนื่อยอ่ะ
กำลังเริ่ม
<laughs>
เนี่ยกำลังเริ่ม แป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ลุย เราจะไปอุทยานแห่งชาติ อะไรวะเนี่ย
ขุนตาล ใช่ไหม
เออ โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย
นี่คือก้าวแรก
<coughs>
กำลังเริ่ม ก็เหนื่อยแล้ว
ตายแห่แล้วบันทึกยอสี่นะ อู้จากบ้านมาจะขึ้นยอสี่นะเนี่ย มาถึงนี่ เนี่ยให้ได้ถอดเสื้อกันหนาวแล้วหายฮ้อนแล้วเนี่ย นี่ ที่ทำการ อะไรเนี่ย อุทยานแห่งชาติ ดอยขุนตานครับผม <coughs> ไป ขอเวลาเดินสักแป๊บครับผม ท่านกำลังเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาน อ่า คนฟิตหาแผ่วแล้ว คนฟิตหาแผ่วแล้ว ให้มาได้ตึกบ่ายแล้วให้รับในรถไฟละ
ผลของการ ไม่ออกกำลังกาย
เออ
ผลของการไม่ออกกำลังกาย
เหมือนธรรมดาเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวเนี่ย ยังไงครับไหวเปล่า หันหลังกลับก็ได้นะ <laughs>
ยังไม่ทันอะไร
ยังไม่ทันอะไร เขาก็มั่วมันจะเป็นเนื้อยิ่งเลยนะ นึกว่าแบบชิวๆอ่ะ ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม เฮ้ย อีชิบหาย เดินบอกว่ามันเป็นดอยอ่ะ มันเป็นจริงอ่ะ ดูดิ มันไม่มีทางตรงเลยอ่ะ ก่อนมานี่ก็ดูรีวิวหลายคลิปมากเลยดู ถามคนนั้นคนนี้ เขาบอกว่า เตรียมเลยนะ เหนื่อยอีหรอ เหนื่อยแน่ๆเขาเตือน ครับ มาแล้วต้องไปให้ถึงครับผม แต่ถึงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป <laughs> ถ้าป้ามีให้มาตุกเลยเนี่ย แปดร้อยเมตร โอ้เดินมาแค่ สองร้อยเมตรเองอะเนี่ย ทำไม
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป
นี่แหละเราจะได้น้ำหนักน้ำหนักลด สุดยอด ไปลุยต่อ อันนี้เราขึ้นมาก่อนเขาเนี่ยเขานำไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นมาคนแรกเลยเนาะเต้นเนาะ นะ แล้วอย่างอี้เขาเขาแซงขึ้นไปหมดเลยเนี่ย ถอดเสื้อกันหมดแล้ว ฮ้อนที่ไหน ขึ้นคนแรกอยู่หลังท้ายเฉยเลย อีกหกร้อยเมตรเต้น นี่ยังไม่ได้สักยอตัวเนี่ยนี่แค่ไปอุทยานเฉยๆนะ
คงต้องแค่อุทยานแล้วมั้ง
<laughs> ยังไม่ได้ขึ้นสักยอตัวเนี่ย
อุทยานนั่นแหละ
ต้องคนฟิตๆว่ะเนาะต้องแบบคนออกกำลังกายเปล่า หรือเราแค่หาข้ออ้างเองวะ ไป เดินต่อไป
A few moments later.
แฮมสี่ร้อยเมตรเจ้า คนนี้งองแงแล้วเนี่ย เนี่ยไปเมากี่ก็หมูกระทะ ต้องมาวิ่งออกกำลังกายห้อง อันนี้มาถึงนี่แล้วครับถึงไอ้ทางเนี่ยอะไรเนี่ยทางแยกเนี่ยที่เป็นถนนนะฮะ ถนนจะมีลงไปลำพูนขึ้นไปอุทยาน มาขึ้นแล้วเนาะย้อนเนาะ
น่ารักอ่ะ
มันธรรมดานะแบบเหนื่อยนะเนี่ย
คนต่อขึ้นขึ้นมาปีแล้วน่ะ
ไปเดี๋ยวน่าจะเจอกันพุ่นละอุทยานขุนตาล โอ้โห แค่กิโลกว่าเองนะเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ไอ้คนวิ่งเป็นห้าหกกิโลวิ่งได้ได้ อึ๊บอึ๊บ จะเข้านี่ต้องฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับผมอุทยานเขาถึงจะให้เข้า
ขอบัตรประชาชนด้วยนะ อันนี้มากางเต็นท์กันนะคะ
อันนี้มาไปกลับครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อไปกลับ
ไปกลับ ค่ะ
คนละยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวน้องสองคนนะคะ วัดอุณหภูมิก่อนนะจำตัวเลขลงบันทึกกันด้วยนะคะ
เสียค่าเข้าเสร็จก็ลงทะเบียน ปลอดภัยหายห่วง นี่ ยี่สิบบาทครับผม ถึงแล้วครับผมนั่งกินข้าว
วันนี้คือ มาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวกัน
เนี่ย
ที่ดอยขุนตาน กินเสร็จแล้วก็ลงกลับบ้าน
แผนที่จริงว่าจะขึ้นบนแล้วนะ ยอนอะไรนะยอสี่อะไรนะแต่โอ้ไม่ไหวเหนื่อยเว้ย แค่นี้พอละ มีอะไรตั้น
ไส้อั่ว
มีไส้อั่วแล้วก็ หมูปิ้ง
หมูปิ้ง
เนี่ย
ง่ายๆพกพาแบบง่ายๆ
อืม ไปกินข้าวก่อนนะ
A few moments later.
กินข้าวอิ่มแล้วง่วงนอนแล้ว กี้เห็นป้ายไอ้ยอสี่อ่ะเจ็ดกิโลอ่ะ ไผ่จะไปเดินได้ฮะเติ้ล แค่กี้ขึ้นมากิโลป่ายไปได้อ่ะ โอ้อิดเบ้ย กำลังเดินกลับนะครับ เลยเดินกลับครับนะครับผม กลับไปสถานีรถไฟครับ แล้วก็จะไปซื้อตั๋วครับ แล้วเราก็จะกลับบ้านนอนแล้วครับผม เพราะตอนนี้เหนื่อยมากเลยครับ ไปเจอข้างล่างแล้วเนอะ ครับ รถเรามาแล้ว เราจะได้กลับแล้ว เอ๊ะนี่ขบวนสั้นมากเลย สามตู้ <coughs> มาแล้ว ครับ ยังไงวะเนี่ย นั่งนี่บ่ นั่งไง ปุ๊บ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 กลาง เออเนี่ยกลางเนี่ยกลางเนี่ย เออนี่แหละ ไปแล้วเด้อคุณตามบ๊ายบายครับกลับแล้ว เจอกันนู่นเนอะเชียงใหม่ มาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว เอ้ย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  อืมอืม ถึงบ้านแล้ว เหนื่อย
คือหัววันเบอะวันเบอเนี่ยนั่งรถไฟคือแบบลมตีพับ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 
โอ้แต่ม่วนนะบ่ะชอบเลย
ก็ว่าจะเมาหัวแต่ว่าบ่เมา
อืม
บ่เมา
เนี่ย
บ่เมาเพราะว่าอย่างลมมันตีหน้า
ว่าจะไปนั่งแบบไกลกว่านี้หน่อยนั่งรถองรถแอร์เนาะ นี่นั่งแบบคลาสแบบต่ำๆเลยแบบรถพัดลมเลยเนี่ย แต่ม่วนเนี่ย
สิบห้าบาทไปสิบห้าบาทกลับสิบห้าบาท
อืม ร้อยเดียวอ่ะไปมาคนละร้อยคนละหนึ่งร้อยอ่ะไปแอวได้แล้วข้ามจังหวัดสองจังหวัดเนี่ยลำพูนลำปาง ไป คลิปนี้ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้นะครับผม
ง่วงนอนสุดๆ
ก็ จะไปอีกแน่นอนแต่ไม่รู้จะไปไหนนั่งรถไฟไปเนี่ย เราดูต่อไปเนอะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย